สวัสดีค่ะ หมอนุ่นนะคะ วันนี้ก็มีคำถามเข้ามากันอีกแล้วค่ะว่าการมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆเนี่ยทำให้ช่องคลอดหลวมจริงหรือไม่ ก็ต้องขอบอกว่ามีนะคะ แต่โดยทั่วไปก็มีผลไม่เยอะค่ะ เพราะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ บริเวณช่องคลอดเนี่ยเกิดการยืดขยาย แต่ก็จะมีการหดกลับและมีการซ่อมแซม มีการสร้างคอลลาเจนใหม่ๆขึ้นมาทำให้ตัวช่องคลอดมีความกระชับกลับมาได้ แต่ในอายุที่มากขึ้นค่ะ การซ่อมแซมของร่างกาย รวมทั้งการสร้างคอลลาเจนก็จะน้อยลง ทำให้การหดกลับหรือว่าความยืดหยุ่นเนี่ยน้อยลงค่ะ และเมื่ออายุเยอะขึ้น ทำให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนี่ยมีความหย่อนคล้อยมากขึ้น ความแข็งแรง ความยืดหยุ่นของช่องคลอดก็ลดลงด้วยค่ะ วิธีการลดการเกิดภาวะเหล่านี้ได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ ก็เช่นการขมิบช่องคลอดค่ะ เพราะการออกกำลังกายกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานจะทำให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงมากขึ้น และช่วยยกกระชับได้ดีขึ้นค่ะ แต่หากใช้การขมิบช่องคลอดแล้วยังไม่ได้ผล อาจจะลองใช้ตัวเลเซอร์เพื่อช่วยให้ช่องคลอดมีความกระชับมากขึ้น และหากตัวเลเซอร์ยังไม่ได้ผลก็อาจจะใช้การผ่าตัดร่วมด้วยค่ะ ในกรณีนี้สามารถเข้ามาปรึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดนะคะ